أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ พระองค์ทรง ให้โอกาสกับพวกเรานะครับที่ยังได้มา ศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้วิชาการในเรื่องของศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับอัลกุรอาน นะครับย้ำกันนะเรื่อยๆย้ำกันบ่อยๆว่าเราอ่านอัลกุรอานถ้าเราอ่านด้วยความเข้าใจ นะครับเข้าใจในเนื้อหาสาระ และเราก็นำเนื้อหาสาระนั้นไปปฏิบัติมันก็จะเพิ่มเพิ่มพูนความดีให้กับตัวเรา เสร็จแล้วเราปฏิบัติแล้ว เอาแค่ปฏิบัตินะ เราปฏิบัติเรื่องราวต่างๆที่เรารู้มาจากอัลกุรอานที่เราอ่านไปเนี่ยเราเอามาปฏิบัติแล้วคนอื่นเขาเห็น แล้วเขามาทำตาม เรายังไม่ทันได้สอนนะพี่น้อง เราทำตามที่เรานี่แหละเราอ่านอะไรเรารู้อะไรมาเราก็เอามาปฏิบัติกับตัวเราการมีมารยาทที่ดีการปฏิบัติตัวที่ดี การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการออกห่างจากเรื่องมะซียะห์ต่างๆเสร็จแล้วคนอื่นเขาเห็นเขาก็เห็นว่าเออคนคนนี้ดีนะเขาดีนะเราน่าทำตามแล้วเราก็เขาก็ทำตามทั้งๆที่เรายังไม่เคยได้สอน ความดีที่เขาทำตามเรานั่นแหละเราได้ด้วย นะครับแต่ถ้าเราสอนล่ะโอกาสก็ยิ่งเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ทุกทุกความรู้ทางด้านศาสนาทุกทุกความรู้ไม่ว่าจะเป็นได้เรื่องศาสนาหรือเรื่องไม่ใช่เรื่องศาสนาแต่เป็นเรื่องอะไรเรื่องทำมาหากินเรื่องประกอบวิชาชีพที่ฮาลาล นะครับเรามีความชำนาญเรื่องการทำขนมทำอาหารเราบอกคนอื่นเราสอนคนอื่นเลยให้เขาทำเขาจะได้ไปเลี้ยงครอบครัวเขาได้มีรายได้เสริมเป็นค่าเทอมค่าหนังสือค่าขนมลูกนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นอะไรจะเป็นเสบียงสำหรับตัวเรานะพี่น้อง เราจะไปรู้แล้วเราก็เก็บสูตรลับของเราไว้คนเดียวครอบครัวเดียวบ้านฉันบ้านเดียวบ้านอื่นให้มันรู้ไม่ได้เดี๋ยวมันทำมาอร่อยเหมือนฉันอย่าไปคิดอย่างนั้น คิดซะว่าอะไรเรารู้ นะเรารู้สูตร เราก็เผยแพร่ต่อไป นะครับคนที่เขาไปทำตามเรา นะคนที่เขาไปทำตามเราแล้วเขาก็อะไรได้รับนะ รายได้ที่ดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นอะไรเป็นผลบุญที่ย้อนกลับมาหาเรา นะครับถ้าเขาเอาไปสอนคนอื่นต่ออีกเราเราบอกเลยเนี่ยรู้ไปแล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวนะรีบไปสอนคนอื่นต่อเยอะๆนะครับเขาไปสอนใคร เราก็ได้ผลบุญ จากการที่อะไรเราเป็นคนเริ่มสอนเขาก่อนด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องจะเก็บไว้ นะครับเก็บไว้ ให้ให้ตายกว่าตัวเราลงกูโบไปพร้อมเราสูตรนี้จะไม่มีใครรู้อีกแล้ว นะครับ งั้นเป็นไงเป็นการสูญหายของวิชาความรู้นะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับไม่ได้ได้ผลดีไม่ได้ได้ผลบุญอะไรเลยคนที่ทำอย่างนั้นตรงกันข้ามนะครับในการที่เขาบอกต่อ นะครับสอนต่อในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องมุสลิมเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อคนร่วมสังคมเดียวกับเราเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็แล้วแต่พี่น้องนะครับนั่นคือคือผลบุญคือความดีที่อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้กับเราในวันอาคิเราะห์นะครับก็ขอให้พวกเราเนี่ยอย่าได้ปล่อยโอกาสตรงนี้ให้มันผ่านไปเฉยๆ นะครับอ้าวย้อนกลับมาดูตัฟซีรของเราต่อ นะครับตัฟซีรของเราเนี่ย นะ ในตอนที่แล้วเนี่ยยังพูดถึงคำว่าเอา นะฮัมซะ ฮัมซะที่อยู่บนหัวอลิฟ นะครับ มีสระฟัตฮะกับวาวสุกูลอ่านว่าเอาแปลว่าหรือ นะครับแต่หรือตรงเนี้ยในภาษาอาหรับเนี่ยไอ้วาวตัวเอาคำว่าเอาคำเนี้ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าหรือเฉยๆแต่มันแปลว่าอะไรบัลก็ได้แปลว่ายิ่งไปกว่านั้น ก็ได้อย่างตอนท้ายของตอนที่แล้วเนี่ยนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรยกอายะห์ นะครับอายะห์กุรอานอีกอายะห์หนึ่งอีกซูเราะห์หนึ่งมาอธิบายคำว่าเอาเหมือนกันอิซาฟารีกุมมินฮุมยักชาวนันนาสกะคอชยะติลลาฮิเอาอะชัดดะคอส อะชัดดะคอชยะ นะครับ เมื่อมีกลุ่มหนึ่งจากบรรดา พวกเขานั้น ได้เกรงกลัวมนุษย์ เหมือนกับกลัวอัลลอฮ์อัลลอฮ์นะกลัวมนุษย์เหมือนกับอัลลอฮ์บัล เอาอาชัดดะคอชยะแต่ถ้าว่าเขากลัวมนุษย์ยิ่งกว่าอัลลอฮ์ซะอีก นะนี่อัลลอฮ์บอกไว้เพราะนั้นอิหม่ามอิบนุกะซีรว่าตรงอายะตรงนู้นซูเราะตุนนิซาอายะที่เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย มันมีความหมายว่าอะไร แต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นอ่าแปลว่ายิ่งไปกว่านั้นมันกลัวยิ่งกว่านั้นอีก นะ ก็แสดงว่าอะไร คำว่าเอาตรงนี้ นะ ฟะฮิยะกัลฮิจารอติเอาอาชัดดูกอสวะมันก็แปลว่าอะไรหัวใจของบันิอิสรออีลนั้นมัน แข็งเหมือนหินแต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คืออะไรมันแข็งกว่าหินซะอีกมันแปลว่าบัล นะครับ อีกความหมายหนึ่งว่า ท่านอิหม่ามอิบนุจารีด อ่ะอ้าวมีอีกตัวอย่างหนึ่งวะอัรซันนาฮู นะ วะอัรซันนาฮูอิลามิอะติอัลฟินเอายาซีดูนคำว่าเอานี่ในซูเราะห์ในซูเราะห์ซอฟาตเนี่ย นะครับก็แปลว่าอะไรแต่ว่าบัล แต่ถ้าว่ามันอะไรมันมากกว่านั้นอีกเราได้ส่ง นะส่งเขาไป ยังไงมิอะติอัลฟินจำนวนหนึ่งแสนบัลเอายาซีดูนเอายาซีดูนแปลว่าบัลยาซีดูนจริงๆแล้วมันเพิ่มมันมากกว่านั้นอีก หรืออีกอายะหนึ่งในซูเราะห์อันนัจม นะครับที่พูดเรื่องอะไรเรื่องท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะกานะกอบะเกาไซนิ เอาอัดนา นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าอะไรนบีเนี่ยเข้าใกล้อัลลอฮ์เนี่ยแค่ระยะประมาณอะไรสองคันธนู ฟะกานะกอบะเกาไซนี่เอาอัดนาแต่ถ้าว่า แปลว่าตรงนี้แปลว่าบ้านเอาตรงนี้แปลว่าบ้าน นะครับแปลว่าอะไร แต่ว่ามันอะไรมันใกล้กว่านั้นอีกใกล้กว่าสองคันธนูอีก นะครับนบีของเราได้รับเกียรตินะครับในการที่ได้ไปเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่อะไร ยังมองไม่เห็นอัลลอฮ์นะไม่ได้มองเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ทรงอะไรอยู่หลังฮิญาบอยู่ นี่ครับแต่อะไรเข้าใกล้ขนาดไหนอัลลอฮ์บอกว่าเข้าไปใกล้ ระยะประมาณสองคันธนูหรือใกล้กว่านั้นอีก นะเฮ้ยใกล้กว่าสองคันธนูอีก นะครับ เสร็จแล้วเมื่อมีคำอธิบายหลายๆความหมาย นะครับ ท่านอิหม่ามอิบนุจารีดนะครับท่านอิบนุกะซีรเอาคำอธิบายของอิบนุจารีดบอกว่าอะไรความหมายก็คือว่า ฟะบะดุฮากัล กัลฮิจารติกอสวะตัน ท่านอิหม่ามอิบนุจารีดบอกว่าอะไรหัวใจของบันิอิสรออีลนั่นน่ะ นะ คำว่าบันิอิสรออีลเนี่ยคืออะไรคือคนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งนะครับเขาบอกว่าหัวใจเนี่ยมีทั้งชนิดที่อะไรที่มันแข็งแข็งแค่หิน แข็งเหมือนหิน นะแล้วก็อะไรยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง นะบันิอิสรออีลเหมือนกันสิอะไรหัวใจนั้นมันแข็งกว่าหิน นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละบอกว่าอะไร มันคืออะไรมันน่าจะเป็นความหมายที่มีน้ำหนักที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในซูเราะตุลบากอเราะห์ก่อนหน้านี้เราอ่านผ่านมาแล้ว นะครับ บางครั้งเนี่ยเราใช้คำว่าเอาเนี่ยมาอธิบายสภาพ นะครับ มาอธิบายสภาพของอะไรของคนที่เป็นกุฟาร์ ของคนที่เป็นมุนาฟิกีนบอกว่ามาซาลูฮุมกะมาซาลิลลาซิสตาอุกอดานารอ ในอายะที่สิบเจ็ด นะครับ บอกว่าอะไรบอกว่า เปรียบเปรย อุปมาพวกมุนาฟิก เหมือนกับอะไรเหมือนกับคนที่จุดไฟขึ้นเหมือนอันหนึ่งแล้วนะ หรือเอากะซอยบิมมินัสสมาหรือมันเป็นอะไรเปรียบพวกเขาเรียกเหมือนกับคนที่จุดไฟหรือเปรียบว่าพวกเขาเหมือนไง เหมือนกับ มีอะไรมีพายุ นะมีพายุฝนมีเมฆครึ้มดำอยู่ในท้องฟ้าคือมองไม่เห็นอะไรมองไม่เห็นความจริงมองไม่เห็นความถูกต้อง นะอัลลอฮ์เปรียบพวกเขาสองอย่างเลยอย่างนี้เป็นต้น นะ หรืออีกอายะหนึ่งนะครับในซูเราะตุนนูรบอกว่าอะไรวัลลซีนะกะฟารูอามาลุฮุมกะซารอบิน บิกีอะติน นะครับ เปรียบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปรียบ การงานหรือผลงาน ของผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ นะครับถามว่าคนที่ปฏิเสธคนที่ไม่ใช่มุสลิมคนที่ไม่ยอมอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะไม่มีผลงานดีๆมั่งล่ะ นะถามแค่นี้พี่น้องก็รู้แล้วมี นะครับคนที่เป็นอะไรเป็นคนกุฟาร์มุชริกีนก็ดีเนี่ยนะครับ คนที่เขามีผลงานดีๆถามว่ามีไหมคนที่เคยช่วยเหลือคนอื่นคนที่เคยสร้าง นะสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างคุณูปการให้กับสังคมเนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่เราบอกว่าอะไร ผลงานของพวกเขานั้นกาซารอบินเบกีอาตินเหมือนกับภาพลวงตา นะสมัยนี้เราไม่เคยเห็นพี่น้องภาพลวงตาคืออะไรนะ เวลาเราเดินทางไปในในถนนนะถ้าสมัยก่อนเลยเนี่ยคนที่เดินทางไปในกลางทะเลทรายเนี่ย นะครับเขาก็จะเห็นอะไรจะเห็นเงาสะท้อนของแดดแดดจัดๆเนี่ย มันสะท้อนกับทรายมันเหมือนมีน้ำอยู่ข้างหน้า นะสมัยก่อนตอนนะตอนผมเด็กๆนี่ก็ยังเคยเห็นเออแต่ไม่รู้ว่าถนนสมัยนี้เขาทำยังไงนะไม่มีเงาสะท้อนเลย นะสมัยตอนผมเด็กๆเนี่ยเวลาเราขับรถไปแดดจัดๆเนี่ยมองไปข้างหน้าไกลๆเนี่ยเราจะเห็นว่าอะไรข้างหน้าเนี่ยเหมือนมีน้ำอยู่บนถนน นะมันเป็นเงาสะท้อน นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปรียบผลงานของบรรดากุฟาร์ ว่าอะไร เหมือนกับภาพลวงตาที่เป็นเงาสะท้อนอยู่กลางทะเลทรายนั่นแหละ แล้วเขาก็อะไรเดินทางไปหาแหล่งน้ำอยู่กำลังกระหายน้ำเต็มที่น้ำหมด นะเดินทางอยู่กลางทะเลทรายน้ำหมด ก็กำลังหาแหล่งน้ำอยู่ก็เห็นอะไร เห็นว่ามีน้ำนะอยู่ไกลๆก็รีบเดินไปยิ่งเดินไปน้ำก็ยิ่งถอยห่างไปเรื่อยเพราะจริงๆมันไม่ใช่น้ำนะมันคืออะไรคือภาพลวงตาเงาสะท้อนของแดด เหมือนกัน อัลลอฮ์เปรียบผลงานของบรรดากุฟาร์ มุชริกีน นะกุฟาร์ที่อะไรยังทำความดีอยู่บ้างเนี่ยแต่แต่ไม่รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธ นะปฏิเสธการมีอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือปฏิเสธการให้เอกภาพให้เตาฮีดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮ์ฉันก็กราบไหว้ นะต้นไม้ฉันก็ไหว้ นะดวงดาวฉันก็ไหว้ด้วย นะดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ฉันก็มีเส้นมีอะไรตลอดอะนะ ไอ้อย่างเงี้ย การงานของคนพวกนี้ก็คืออะไรเหมือนกับ ภาพลวงตาคือเขาก็คิดว่าสิ่งดีๆที่เขาทำในวันเนี้ย เขาจะจะไปได้รับภาคผล ได้รับรางวัลนะ จะในโลกไหนก็ได้ตามตามศรัทธาของเขานั่นแหละเขาหวังว่าเขาจะได้รับการตอบแทน แต่สุดท้ายแล้วอัลลอฮ์บอกว่าอะไรมันเหมือนกับภาพลวงตาในทะเลทรายนั่นแหละ นะครับยิ่งเดินเข้าไปใกล้มันก็ยิ่งห่างออกไปเรื่อย นะหาไม่เจอสักทีสุดท้ายแล้วมันไม่ได้อะไรกลับมาเพราะว่าอะไร เขาไม่มีอะไรไม่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้ที่จะทรงตอบแทนพวกเขาเมื่อเขาไม่เชื่อว่ามีผู้ตอบแทน แล้วใครจะไปตอบแทนเขา นะเขาก็จะไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเขาไม่เชื่อว่ามีผู้ที่คอยตอบแทนเขาอยู่คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนี่คืออะไรนี่คือคำอธิบาย เสร็จแล้ว นะเอากะซุลุมาตินฟีบะฮริลุจี นะครับอัลลอฮ์เปรียบ นะครับผลงานของกุฟาร์ไว้อีกอย่างหนึ่งใช้คำว่าเอามาเชื่อมประโยคบอกว่าหรือเหมือนความมืดมิดที่มันเกิดขึ้นกลางทะเลในตอนกลางคืน ที่มันมีพายุมืดดำเลยนะในอายะเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่าอะไรแบมือมาเนี่ยแทบมองไม่เห็นมือตัวเอง นะ ขนาดมือตัวเองเนี่ยความมืดมืดแบบมืดสนิทจริงๆเนี่ยมือตัวเองยังมองไม่เห็นเนี่ยแล้วก็จะไปเห็นอะไรจะไปได้อะไรจะไปเจอหนทางจะคำทางออกจากพายุนั้นได้ยังไง นะครับนี่ที่อัลลอฮ์ทรงเปรียบเปยไว้นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเอาตรงเนี้ย นะครับมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าหรือก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าอะไร อัลลอฮ์นั้นทรงสงสัย นะครับแต่แปลว่าอะไรมันมีทั้งอย่างนั้นมีทั้งอย่างนี้ นะครับเวลาของตัฟซีร อิบนุกะซีรในวันนี้หมดลงแล้วพี่น้องอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.